วันนี้นะคะติน่าก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะว่าติน่าเนี่ยทำยังไงถึงมาอยู่ที่จุดนี้นะคะมาอยู่ในชีวิตที่มีความเป็นอิสระมากๆๆๆคือติน่าจะตื่นนอนเมื่อไหร่ก็ได้จะเข้านอนเมื่อไหร่ก็ได้จะทำอะไรก็ได้จะอยากจะออกไปทำอะไรจะไปซื้ออะไรก็ได้นะคะคือออกไปช้อปปิ้งจนเบื่อแล้วตอนนี้ออกไปช้อปปิ้งจนเบื่อเดินห้างจนแบบว่าคนขายจำหน้าได้แล้ว สิ่งหนึ่งนะคะที่หลายคนเนี่ยไม่ให้ความสนใจก็คือเสียงเรียกร้องจากข้างในใจของตัวเองนะคะเสียงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยในใจของเราลึกๆนะทุกคนนะรู้อยู่แล้วว่าเราอยากทำอะไรรู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้อะไรแต่ว่าเอาเสียงอย่างอื่นนะมากลบเอาเสียงอย่างอื่นมากลบเอาตัวเองไปกลบพยายามที่จะไม่สนใจพยายามที่ไม่อยากที่จะได้ยินเสียงเหล่านั้นเช่นในใจลึกๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยเบื่องานนี้มากเลยแต่ไม่กล้าลงมือทำเอาเหตุผลเอาข้ออ้างอย่างอื่นเนี่ยเข้ามากลบมากลบมากลบว่าเฮ้ยมันก็โอเคเฮ้ยก็ไม่เป็นไรเฮ้ยมันก็มีเงินทนทนไปหน่อยนะไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ทำไมก็ทนมาเป็นปีๆแล้วก็ติดอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีอิสระสักทีอย่างยกตัวอย่างในชีวิตติน่านะคะมันก็จะมีช่วงที่ติน่าเนี่ยเลือกทำสิ่งที่เสียงหัวใจของตัวเองเนี่ยเรียกร้องเสียงหัวใจของตัวเองเนี่ยต้องการแล้วมันก็จะมีช่วงที่ยังไงที่รู้สึกว่าท้อรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกทางถูกหรือเปล่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกตอนที่ติน่าอยู่ม.ปลายนะคะตอนช่วงที่ติน่าอยู่ม.ปลายเนี่ยติน่าอยู่ห้องเด็กเรียนนะคะห้องเด็กเก่งห้อง gifted นะคะถ้าใครรู้จักแล้วเพื่อนทุกคนของติน่านะก็พยายามอ่านหนังสือสอบเข้าเพื่อที่จะได้เข้าคณะที่ตัวเองต้องการนะคะคณะของเด็กเรียนก็คือคณะอะไรหมอพยาบาลวิศวะเภสัชทันตะบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือคณะเด็กเรียนนะคะคณะที่เด็กเรียนอยากเข้ากันติน่าก็มองเพื่อนนะคะแต่ละคนโอเคคนนี้ก็สอบติดหมอคนนี้ก็สอบติดพยาบาลสอบติดบัญชีเภสัชอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนติน่าของแต่ละคนมารวมตัวกันเปิดโรงพยาบาลได้เลยนะคะ <laughs> ทีนี้แล้วแต่ว่าในใจของติน่าลึกๆเนี่ยติน่ารู้เลยว่าติน่าไม่ได้อยากมาสายนี้ติน่าไม่ได้อยากที่จะไปเป็นหมอติน่าไม่ได้อยากไปเป็นวิศวะไม่อยากทำงานประจำไม่อยากที่จะไปโรงพยาบาลดูคนไข้ทำงานให้องค์กรอะไรเงี้ยติน่าไม่อยากเลยเสียงในใจของติน่าลึกๆนะคะรู้อยู่แล้วว่าติน่าเนี่ยอยากทำอย่างอื่นที่มันเป็นอิสระมากกว่านี้อยากทำอะไรที่มันเป็นอาร์ตเป็นศิลปะอะไรที่มันได้แสดงออกอะไรเงี้ยนะคะติน่าชอบแบบนี้มากกว่าแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรจนติน่าเนี่ยมาเจอพ่อของติน่านะคะแล้วพ่อของติน่าเขาก็ถามว่าติน่าอยากไปเรียนที่เบลเยียมไหมติน่าก็ไปเลยนะคะไม่สนใจไม่รออะไรเลยนะคะเพื่อนแต่ละคนเนี่ยยังบางคนยังสอบไม่ติดไงก็อ่านหนังสืออ่านนะติน่าก็เล่นเดินเล่นละลากินขนมนู่นที่นั่นไปนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เบลเยียมแต่พอย้ายมาอยู่ที่เบลเยียมปุ๊บมันกลับมีปัญหาเพราะว่าติน่าเนี่ยไม่สามารถเข้าเรียนได้ด้วยเรื่องของวุฒิด้วยเรื่องของภาษาหรืออะไรเงี้ยนะคะติน่าก็ติดอยู่ในเบลเยียมเนี่ย2 ปีโดยที่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปโรงเรียนเลยนะคะคือไปโรงเรียนแต่ว่าไม่ได้ไป ไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วตอนนั้นนี่เป็นช่วงที่เจ็บปวดมาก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 แต่ติน่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ เพราะว่าอยากให้คนอื่นรู้สึกว่าเรา strong ไงอยากให้คนอื่นรู้สึกว่าเราแข็งแรงอะไรเงี้ย แต่เวลาที่ติน่าเข้าไปใน Facebook อ่ะ ก็เห็นเพื่อนแบบว่ายังไงอะไปมหาวิทยาลัยรับน้องใหม่ได้เรียนคณะที่ตัวเองอยากเรียนได้แบบใส่ชุดนักศึกษาได้ทำในสิ่งที่เราก็อยากทำเหมือนกันนะแต่เราทำไม่ได้อะเข้าใจว่าคือตีน่าอยากไปโรงเรียนอยากไปมหาวิทยาลัยอยากเข้ามหาวิทยาลัยแต่ตัวเองไม่ได้ทำมันทำไม่ได้อะมันก็เลยรู้สึกว่าเจ็บปวดรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงในใจที่เราทำตามอะมันผิดหรือเปล่าวะแล้วที่บ้านของตีน่าที่ไทยอะแม่หรือว่าพี่ชายหรืออะไรเงี้ยก็ซ้ำเติมอะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าเรียนที่ไทยนะก็ขึ้นปี2ไปแล้วเรียนที่ไทยอีกหน่อยนะไม่นานก็จบแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ไทยน่าจะกลับไปเรียนที่ไทยแล้วมันก็เป็นความเจ็บปวดเพราะตีน่ารู้ว่าตีน่าอยากทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องไม่ได้อยากทำในสิ่งที่คนอื่นเขาอยากให้เราทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตีน่าก็อดทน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 จนตีน่าได้ข้อสรุปว่าไม่เอาแล้วภาษาฝรั่งเศสไม่ชอบภาษาฝรั่งเศสนะคะเพราะว่าในเบลเยียมเนี่ยพูด2ภาษาก็คือดัตช์กับฝรั่งเศสแล้วตีน่าอยู่ในที่ที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศสตีน่าก็ไม่เอาแล้วภาษาฝรั่งเศสอยากไปเรียนที่ที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่าชอบภาษาอังกฤษก็เลยพยายามไปสมัครนะคะตอนนั้นสมัครที่มหาวิทยาลัยอินเตอร์ที่หนึ่งนะคะในเบลเยียมแล้วก็ยื่นคะแนน TOEFL นะคะปรากฏว่าพอยื่นคะแนน TOEFL เนี่ยมีมหาวิทยาลัยจากอเมริกานะคะเขาเห็นคะแนนของติน่าแล้วเขาก็บอกว่าคะแนนดีนะคะแนนแบบเก่งเลยใช้ได้เลยอะไรเงี้ยอยากมาเรียนที่นี่ไหมเดี๋ยวให้ทุนชอบทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะติน่าก็โอ้โหเอาเลยไปเลยนะคะก็เลยสมัครเข้ามาที่มหาวิทยาลัยในอเมริกานะคะแล้วก็มาอยู่ที่อเมริกาเลยนะคะตอนนั้นก็รู้สึกว่าโหความฝันเป็นจริงแล้วนะคะพอติน่าได้เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยในอเมริกาติน่าก็ปึ๊บเฉิดฉายเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหเรามาไกลเนาะถ้าเราจะมาแบบเล่นแบบเรียนเล่นเล่นเหลวเป๋วอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มติน่าก็ทำทุกอย่างนะคะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆก็ทำครบหมดเลยนะคะทุกอย่างแบบเลิศเลอ perfect ชอบมากเลยนะคะตอนนั้นที่อยู่ในช่วงมหาวิทยาลัยนะคะแล้วพอเรียนจบมหาวิทยาลัยปุ๊บปรากฏว่าติน่าหางานทำไม่ได้ นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยติน่ามีแต่วีซ่านักเรียนเขาไม่ให้ทำงานติน่าต้องมีวีซ่าทำงานนะคะติน่าก็ต้องรอไปอีกแล้วตอนช่วงที่รอตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เจ็บปวดอีกช่วงนึงแล้วมันก็จะมีเสียงจากคนรอบข้างอะที่พยายามมากลบเสียงในใจติน่าอีกแล้วเช่นแม่ที่ไทยนะคะแม่ก็บอกว่าทำไมไม่กลับมาทำไมไม่หางานทำเมื่อไหร่จะได้งานทำหรือไม่ว่าจะเป็นคุณย่านะคะคุณย่าติน่าอยู่เบลเยียมเมื่อไหร่จะได้งานทำเมื่อไหร่จะได้วีซ่าทำไมไม่กลับมาเบลเยียมทำไมอยู่ที่นั่นทำไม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 แล้วเสียงแต่ละคนก็แบบเข้ามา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 แล้วติน่าก็แบบว่ามันเป็นช่วงที่เศร้ามากมันเป็นช่วงที่แบบติน่าอยากจะบ้าตายอ่ะเพราะว่าติน่ารู้ว่าติน่าอยากทำอะไรอยู่ข้างในคือมันมีเสียงข้างในเล็กๆนะคะเสียงของติน่าคนเดียวเนี่ยแต่ติน่าบอกเลยนะสิ่งที่ทำให้ติน่าเนี่ยมาอยู่ถึงตรงนี้มาถึงอยู่ที่จุดนี้ได้นะคะมันเป็นเพราะว่าติน่าเนี่ยฟังเสียงจากในใจของติน่าเอง ถ้าติน่าฟังเสียงคนอื่น ถ้าติน่าฟังเสียงแม่ติน่ากลับไปไทยติน่าก็อาจจะไม่ได้ทำ YouTube ถ้าติน่าฟังเสียงคนอื่นติน่าไปฟังเสียงคุณย่าติน่ากลับไปเบลเยียมติน่าก็ไม่ได้มานั่งทำ YouTube ติน่าก็คงจะไม่นั่งทำงานอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งทำงานประจำนะคะ ตื่นเช้ากลับเย็น แล้วก็มีวันหยุดแค่2วัน ประมาณเนี้ยก็แค่เนี้ยวนๆอยู่แค่นี้นะคะ แต่ติน่ารู้ว่าติน่าไม่ได้อยากได้งานแบบนั้น โอเคว่าติน่าไม่ได้อยากทำแบบนั้นติน่าอยากทำอะไรที่มันไม่มีขีดจำกัดได้ทำในสิ่งที่ตัวเองนะคะ ต้องการติน่าก็ทำ YouTube เลยเอากล้องตั้งเลยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ตัดต่อเองทำทุกอย่างเอง หาข้อมูลทำอะไรเองทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ลองฟังเสียงหัวใจข้างในลึกๆของเราอะว่าเราอยากทำอะไรกันแน่ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะทำอะไรกันแน่นะคะ แล้วก็ยึดมั่นกับสิ่งนั้น อดทนนะคะ อดทนนะ เพราะว่ามันจะมีเสียงรอบนอกเยอะแยะมากมายเลย ที่บอกว่าเราทำไม่ได้ ที่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลย เฮ้ยทำอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ยแกบ้าไปแล้ว เฮ้ยความฝันของแกมันไม่มีทางเป็นจริงหรอก อย่าไปฟังยึดมั่นอยู่ในเสียงของตัวเองอะเสียงที่อยู่ข้างในลึกๆของเราอะแล้วถ้าเราตามเสียงของเราแล้ว ปรากฏว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ อย่าเพิ่งไปท้อ เพราะบางทีเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จ มันแปลว่าเราแค่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นเอง ตอนที่น่าเริ่มทำ YouTube นะ บางคลิปมีคนดูไม่ถึง100คน ถือว่าติน่าล้มเหลวปะ ไม่ได้ถือว่าติน่าล้มเหลว มันถือว่าติน่าแค่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเรายึดมั่นเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีอยู่ข้างในใจเรานะคะ อดทนไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราจะไปถึงเป้าหมายที่เสียงในใจของเราอะเรียกร้องเอง ลองดูเนาะติน่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอยากได้อะไร แต่เราเนี่ยแค่เอาเสียงอื่นๆมากลบเท่านั้นเองนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยเสียงคนอื่นเนี่ยไม่ได้มีค่าเลยนะ เสียงที่มีค่าที่สุดคือเสียงของเราเอง ในใจเราบอกอย่างนึง แต่ถ้าเสียงเราอะตรงกันข้ามกับเสียงในใจเราอะเราก็จะเป็นในแบบที่เราเป็นไม่ได้ เราก็จะมีในแบบที่เราอยากมีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเป็นอิสระนะคะ ถ้าใครอยากทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำจริงๆเนี่ยติน่าเป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆอดทนนะคะทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองเรียกร้องนะคะ และสิ่งที่ติน่ามาแชร์วันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สที่ติน่าทำอยู่นะคะ ชื่อว่าคอร์ส Power in You นะคะ เป็นคอร์สที่จะช่วยดึงพลังของทุกคนนะ ให้ตัวเองเนี่ยได้ใช้ความเก่งได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ในแบบที่ตัวเองต้องการ คอร์สนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีอิสรภาพในชีวิต อิสรภาพทางความคิด อิสรภาพทางการเงินนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอดไลน์ทีน่านะคะ ทักไลน์แอดมาได้เนาะ อย่าลืมแอดไลน์นะคะ แอดไลน์ทีน่าคอร์สนี้เนี่ยติน่าต้องการที่จะช่วยทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงของตัวเองแบบชัดเจนได้ยินแล้วก็ได้ทำได้ลงมือทำเพื่อที่จะได้โชว์ศักยภาพของตัวเองนะคะ ให้โลกรู้ให้ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรได้ เพราะว่าติน่าเนี่ยมีคอร์สอีกคอร์สหนึ่งใช่ไหมคือคอร์สแม่บ้านเงินล้าน คอร์สนั้นเนี่ยติน่าบอกหมดเลยนะว่าทำยังไงจากศูนย์ไปล้านเนี่ยทำยังไงทำเงินยังไง แต่บางคนน่ะดูแล้วรู้แล้วเห็นข้อมูลทุกอย่างแล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียงข้างนอก เสียงข้างนอกมันดังมากกว่าเสียงในใจของตัวเอง ถ้าเสียงในใจของเราดัง ถ้าเราสามารถทำเสียงในใจของเราให้มันเคลียร์ได้นะ ไม่ว่าเสียงข้างนอกไม่ว่าคนจะพูดอะไรจะทำอะไร ก็หยุดเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยคอร์ส Power in You เนี่ยติน่าจะลงลึกเข้าไปเลย ลงลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเลยว่าเสียงในใจเราเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วทำยังไง เราถึงจะทำตามเสียงในใจของเราได้ทำยังไงเป้าหมายที่เราอยากได้ในใจลึกๆของเราเนี่ยมันจะสำเร็จขึ้นมาได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมเนาะแอดไลน์มาได้ คอร์สนี้เนี่ยติน่าจะช่วยทุกคนนะคะ ได้ยินเสียงนั้นให้ชัดขึ้น แล้วก็ทำตามเสียงเสียงนั้นเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำตามเสียงเสียงนั้นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ ถ้าใครมีความฝันนะคะ อย่าลืมฟังเสียงในใจของตัวเองนะ สู้ๆสู้ๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้สำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ